ซุปตาร์บันเทิง หลิงหลิง สาวอินโทรเวิร์ตพร้อมเปิดโลก ชมตัวเองเก่งขึ้น แม้ว่าหลิงหลิงคองนักแสดงสาวสวยที่ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในซุปตาคู่จิ้นสุดฮอตของวงการบันเทิงไทยร่วมกับออมกรพัฒน์จะมีคิวงานแน่นเอียดทั้งเดินสายไปโกอินเตอร์และพบปะแฟนคลับในหลายประเทศแต่สาวหลิงหลิงก็ยังคงรักษาใจแฟนละครในเมืองไทยด้วยการแสดงในละครที่หลายคนร็อกออยอย่างหนึ่งในร้อยทางช่อง สาม เอช ดี ที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ทำให้เราได้เห็นฝีมือการแสดงของเธออย่างต่อเนื่องแม้ว่าเธอจะกลายเป็นไอดอลที่ได้รับความสนใจจากทั่วทุกมุมโลกแต่การทำงานในวงการบันเทิงยังคงเต็มไปด้วยความท้าทายที่เธอต้องเผชิญในฐานะ นักแสดง วันนี้หลิงหลิงได้มีเวลาว่างจากการทำงานที่เมืองไทยจึงขอมาคุยกับเราเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในฐานะคนที่มีลักษณะเป็น introvert introvert หรือคนที่ชอบอยู่กับตัวเองแต่ต้องทำงานในวงการที่ต้องพบเจอกับผู้คนมากมายทำให้เราต้องตั้งคำถามว่าเธอสามารถปรับตัวในโลกที่แตกต่างจากตัวตนของเธอได้อย่างไร introvert ในโลกที่ต้องพบเจอผู้คนมากมาย เมื่อถามถึงการที่หลิงหลิงเป็นคน introvert หรือคนที่มักจะเลือกเก็บตัวและไม่ค่อยแสดงความรู้สึกหลิงหลิงตอบอย่างเปิดใจว่าตอนแรกๆที่เธอเข้าวงการใหม่ๆเธอไม่ค่อยกล้าพูดไม่ชอบตอบคำถามและแม้จะเป็นนักแสดงที่ต้องเจอกับการสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบ่อยครั้งแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลิงเริ่มปรับตัวและกล้าแสดงออกมากขึ้น ตอนแรกๆหลิงยื่นไมค์ให้คนอื่นเลยหัวเราะแต่พอกลับมาดู เราได้เห็นว่าเราเริ่มพูดเยอะขึ้นมาก ตอนนี้ก็เก่งขึ้น แต่ในชีวิตจริงหลิงยังคงเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดชอบเก็บความรู้สึกของตัวเอง เพราะรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรหลิงหลิงกล่าว การเตรียมตัวเพื่อสื่อสารในวงการบันเทิง ถึงแม้ว่าหลิงจะเป็นคน introvert แต่ในฐานะนักแสดงที่ต้องทำงานกับผู้คนและสื่อสารกับแฟนๆเธอจึงต้องฝึกฝนการพูดและการแสดงออกหลิงยอมรับว่าเธอไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่พูดเก่งแต่การทำงานในวงการบันเทิงทำให้เธอต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารได้ดีขึ้น การฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญค่ะแม้ว่า introvert จะพูดเก่งได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับความจำเป็นในสายงานของเราหลิงพยายามฝึกไปเรื่อยๆและตอนนี้ก็ดีขึ้นมากค่ะหลิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ความรู้สึกกับภาษาไทยหลิงหลิงเป็นนักแสดงที่มาจากประเทศจีนและการพูดภาษาไทยยังเป็นสิ่งที่เธอพยายามพัฒนาตลอดเวลาหลิงยอมรับว่าภาษาไทยของเธอยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่แต่เธอก็มั่นใจว่าหากเล่นละครได้ก็แสดงว่าเธอสามารถสื่อสารได้ดีพอสมควร ถ้าถามว่าภาษาไทยของหลิงคล่องแค่ไหน ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่สำหรับการแสดงแล้วภาษาไทยก็มีหลายระดับและหลิงก็ต้องปรับปรุงอยู่เรื่อยๆหลิงยอมรับ introvert ในชีวิตประจำวัน ถึงแม้ว่าในงานหลิงจะต้องพบเจอกับผู้คนมากมายแต่ในชีวิตประจำวันหลิงกลับชอบความเงียบสงบเธอชอบนั่งมองท้องฟ้าและอยู่ในที่เงียบๆที่ไม่ต้องเจอเสียงดังจากคนอื่น หลิงชอบมองท้องฟ้าชอบนั่งเงียบๆเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดกับเพื่อนๆก็จะลดกระจกลงเพื่อมองท้องฟ้าแม้ว่าคนอื่นๆจะตกใจแต่สำหรับหลิงมันทำให้รู้สึกสงบหลิงหลิงกล่าวอย่างเป็นธรรมชาติ การพัฒนาตัวเอง หลายคนมองว่าหลิงหลิงมีพัฒนาการในการทำงานที่ก้าวกระโดดทั้งในเรื่องของการแสดงและภาษาที่พูดได้ดีขึ้นหลิงยอมรับว่าเมื่อก่อนเธอไม่เคยให้กำลังใจตัวเองมากนัก แต่ตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกพอใจกับสิ่งที่ตัวเองทำมา ตอนแรกๆหลิงไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ พอผ่านไปเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าเราทำได้ เราพัฒนาได้ และเมื่อมีคนเห็นความตั้งใจของเราเราก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เห็นผลจากการพัฒนา หลิงหลิงกล่าว ความมุ่งมั่นในงานแสดง ถึงแม้จะเป็นคน introvert หลิงหลิงยังคงมุ่งมั่นในงานแสดงอย่างเต็มที่เธอไม่เคยคิดจะยอมแพ้แม้จะมีอุปสรรคหลายครั้งทั้งปัญหาภาษาและการแสดงเธอก็ยังสู้ต่อไปเพื่อที่จะเป็นนักแสดงที่ดีขึ้น ตอนที่เข้าวงการปีที่ สองถึงสาม หลิงเริ่มสงสัยว่าตัวเองเหมาะกับการเป็นนักแสดงหรือเปล่าเพราะบางครั้งรู้สึกว่าภาษาก็ไม่ได้ ความสามารถก็ยังไม่ถึงแต่สุดท้ายหลิงก็ยังสู้ต่อไป และได้โอกาสดีๆที่คนอื่นไม่ได้รับหลิงหลิงกล่าวอย่างมั่นใจ คอนเสิร์ตและผลงานใหม่ สำหรับการทำงานในอนาคตหลิงหลิงยังคงมีโครงการใหม่ๆที่กำลังจะมาโดยเฉพาะในซีรีส์ใหม่เพียงเธอ Only You ที่จะมีการเปิดตัวในปีหน้าซึ่งเธอจะได้เล่นคู่กับออมกรพัฒน์อีกครั้งซึ่งเป็นเรื่องราวของบอดี้การ์ดที่น่าสนใจ พร้อมทั้งได้เรียนแอคชั่นและการใช้ปืนจริงๆทำให้หลิงหลิงตื่นเต้นกับบทบาทใหม่ของตัวเอง ซีรีส์ใหม่เพียงเธอ Only You เป็นบทบอดี้การ์ดที่น่าสนใจมากค่ะรู้สึกดีใจที่ได้เล่นคู่กับน้องออมอีกครั้งและยังได้เรียนแอคชั่นซึ่งมันสนุกมากค่ะหลิงหลิงกล่าวด้วยความตื่นเต้น การที่หลิงหลิงสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการพูดการแสดงหรือแม้แต่การปรับตัวเข้ากับวงการบันเทิงที่เต็มไปด้วยความคาดหวังจากผู้คนมากมายถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการพัฒนาตัวเองและการต่อสู้เพื่อความสำเร็จในอาชีพนักแสดงและถึงแม้เธอจะเป็นคน introvert แต่ก็สามารถรับมือกับการเป็นซุปตาร์ได้อย่างเต็มภาคภูมิ